ชวนคุยเรื่องธุรกิจกันนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ โรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงนะคะ เราจะคุยกับกรรมการบริหารและผู้อำนวยการ โรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงที่ชื่อว่า paw's buddy Hospital หรือว่า paw's Buddy นะคะ เพื่อนรักเจ้าเท้าปุยค่ะ เขามีแนวคิดใหม่ๆนะคะ เพราะว่าเป็น โรงพยาบาลล่าสุดเลย เพิ่งจะเปิดให้บริการไปเมื่อไม่นานนี้ วันนี้เราก็เลยชวนคุยกับทางคุณหมอนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาเปิดแนวคิดใหม่ของโรงพยาบาลสัตว์แห่งนี้นะคะ ว่ามีอะไรที่ใหม่ๆ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะสำหรับหลายๆท่านที่กำลังเรียกว่าจะต้องดูแลนะคะ สมาชิกในบ้านนะคะ ให้เรียกว่า สุขภาพดีและก็ปลอดภัยไปตลอดนะคะ เดี๋ยวเราไปสวัสดีพูดคุยกันเลยนะคะ กับทาง คุณหมอณัฐค่ะสัตวแพทย์หญิงนันทิยาเจริญรัศมีโสภาไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะคุณหมอณัฐคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ โรงพยาบาลเพิ่งเปิดใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็หวังว่าจะเป็นที่พึ่งของ น้องๆทั้งหลายนะคะ ที่อาจจะมีอาการเจ็บป่วยอะไรต่างๆ แต่ว่าก่อนอื่นอยากจะชวนคุยก่อนนะคะ คุณหมอว่า ทำไมจึงสนใจมาลงทุนในธุรกิจสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะสถานพยาบาลสัตว์เลี้ยงหรือว่าโรงพยาบาลสัตว์ค่ะ
คือต้องบอกก่อนนะคะคือจริงๆเนี่ยเราอยู่ในวงการเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมา นานตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นสัตวแพทย์จริงๆอะค่ะเราเองก็เคยเป็นเจ้าของสัตว์ นะคะแล้วก็
เป็นเจ้าของน้องแมวน้องหมาเป็นเจ้าของเจ้าเท้าปุยหรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะ มันก็เลยทำให้เราเห็นว่า โอเค เราเป็นทั้งผู้ใช้บริการ พอเราเรียนจบทำงานเราเริ่มเป็นผู้ให้บริการจริงอยู่เราอาจจะไม่ได้อยู่ในทุกส่วนของธุรกิจอาจจะไม่ได้เป็นในหนึ่งในผู้ผลิตหรือที่อยู่ในธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราเริ่มเห็นว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก10
อืม อืม
กว่าปีที่แล้วอะค่ะ การเลี้ยงสัตว์
ค่ะ
ในบ้านเรา จะเป็นการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแบบการใช้งานซะส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะไม่ได้มีการศึกษาหาความรู้ในเรื่องของวิธีการเลี้ยงดูที่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ ใช้งานหมายถึงว่าเลี้ยงน้องหมาไว้เฝ้าบ้านอะไรแบบนี้หรือเปล่า
พอ ใช่ใช่ค่ะเลี้ยงหนูเลี้ยงแมวไว้จับหนูอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้คุณค่าหรือว่าการดูแลสุขภาพของสัตว์เลี้ยงในสมัยนั้นนะคะจะต่างจากยุคนี้มากๆช่วงประมาณสัก ประมาณไม่เกิน10 ปีที่ผ่านมาค่ะเราจะเห็นว่า สังคมเราเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดวิธีการเลี้ยงสัตว์ใหม่
ค่ะ
นะคะเริ่มเปลี่ยนเป็นลักษณะที่เราเลี้ยงเขาเป็นครอบครัวเลี้ยงเป็นลูกเป็นลักษณะของ pet parent กันมากขึ้นนะคะคนเริ่มไม่มีลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเขาเริ่มให้ความสำคัญเริ่มให้คุณค่าใส่ใจในเรื่องของสุขภาพของสัตว์เลี้ยงกันมากขึ้น
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าในเมื่อเราเองก็มีเราเป็นหนึ่งในคนที่
อ่า
เลี้ยงสัตว์เหมือนกันแล้วเราก็มีความรู้แล้วเรามองเห็นว่าโอกาสในการเติบโตของธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะค่ะมันยังคงเติบโตได้อยู่เพราะจริงๆต่อให้การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เปลี่ยนมาจริงๆก็ยังอยู่กระจุกอยู่แค่ในส่วนของสังคมเมืองซะส่วนใหญ่
อืม อืม
ใน
อืม
สังคมต่างจังหวัดเองหรือในแถบชานเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะการเลี้ยงสัตว์ยังคงรูปแบบแบบเมื่อก่อนอยู่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นยังมองเห็นว่า
อืม
ยังมี โอกาสในการเติบโตทางธุรกิจได้
โอ้ค่ะโอกาสยังมีอีกมากมายเลยนะคะโดยเฉพาะในต่างจังหวัดแล้วก็ชานเมืองกรุงเทพด้วยนะคะทีนี้ว่าการเปิด โรงพยาบาลสัตว์ที่ชื่อว่าpaw's buddy หรือว่าเพื่อนรักเจ้าเท้าปุยเนี่ยดูเหมือนว่า จะเป็นอะไรที่มีครบเลยนะเพราะว่าคุณหมอก็เป็นคนรักสัตว์ด้วยเป็นคนเคยเลี้ยงสัตว์มาด้วยก็เรียกว่าต้องมีจิตเมตตาจิต มีจิตที่เรียกว่ามีความรักต่อสัตว์เลี้ยงนะคะอาจจะมีจุดเด่นคือทำด้วยใจนะเนี่ย <laughs> นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มีวิชาความรู้เพราะว่าเรียนจบ สัตวแพทย์ที่เรียนจบที่ไหนคะคุณหมอ
เรียนจบที่มหาวิทยาลัยเกษตรค่ะ
โอ้เกษตรศาสตร์เขาก็เป็นคณะสัตวแพทย์ที่ชื่อดังมากเลยนะคะก็คือคุณสมบัติครบเลยนะในการทำธุรกิจนี้นะคะเอาละค่ะทีนี้ก็คือโอกาสในธุรกิจตอบได้เลยว่ายังมีอีกมากเลยทีเดียวนะแต่ว่าการแข่งขันก็น่าจะรุนแรงเหมือนกันนะคะใช่ไหมคะ
ถ้าถามว่าการแข่งขันรุนแรงไหมคือจริงๆมันน่าจะเป็นช่วงที่เริ่มรุนแรงมากขึ้นดีกว่าค่ะเพราะถ้าเทียบจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ในส่วนของสถานพยาบาลสัตว์อะค่ะถ้าเทียบจากเป็นสัดส่วนที่เกี่ยวกับธุรกิจของสัตว์เลี้ยงทั้งหมดอะค่ะจากข้อมูลปีที่แล้วของ ยูโรมอนิเตอร์เขาบอกว่า ธุรกิจของสัตว์เลี้ยงค่ะ ตอนเนี้ยมันเติบโตขึ้นปีละประมาณ10%แต่ว่าจริงๆใน100%นะคะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะแค่ประมาณสัก10%เอง
อืม
ส่วนที่เหลือจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับอาหารสัตว์ซะเป็นส่วนใหญ่ นะ
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นยังมองว่าการแข่งขันอะยังมีได้อยู่แล้วถ้าเราลองมองดูจริงๆ เจ้าตลาดที่เกี่ยวข้องกับสถานพยาบาลสัตว์ตอนนี้เขาเริ่มเกิดการแข่งขันกันมากขึ้นคนเริ่มเปิดโรงพยาบาลสัตว์ในลักษณะที่ใหญ่มากขึ้นมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่พร้อมมากขึ้นแล้วก็ยังมีการเริ่มจับมือกับ
อืม
ธุรกิจกลุ่มธุรกิจอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอสังหา นะคะพวกบ้านจัดสรรหรือว่าคอนโดเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนในเมืองที่เขาเลี้ยงสัตว์อะค่ะเขาก็จะเลี้ยงถ้าไม่คอนโดก็จะเป็นเลี้ยงเน้นหนักไปที่น้องแมวส่วนถ้าเป็นบ้านจัดสรรบางทีเขาจะเลี้ยงสุนัขหรือแมวและอาจจะมีปริมาณมากเนี่ยค่ะการที่เขาไปจับมือจะทำให้เขาเข้าถึงกลุ่มของลูกค้าของเขาได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะค่ะนะเมื่อตอนนี้โรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงเล็กใหญ่รวมกันเนี่ยน่าจะมีสักเยอะแค่ไหนคะ
เท่าที่ดูอะค่ะที่จดทะเบียนไว้กับกรมปศุสัตว์ทั้งประเทศนะคะจะมีอยู่ประมาณของปีข้อมูลปีที่แล้วนะคะอยู่ที่ประมาณ3,500โรงพยาบาลสัตว์แต่ว่าจริงๆในอันเนี้ยเป็นข้อมูลประมาณสักต้นปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือหือ
ในช่วงปีที่ผ่านมาจริงๆโรงพยาบาลสัตว์น่าจะเปิดขึ้นเยอะมากๆนะคะเพื่อให้สอดรับกับเรื่องของวิถีชีวิตของคนในเมืองที่เปลี่ยนไปนะคะแต่ว่าโรงพยาบาลสัตว์อะจริงๆ
อืม อืม
จะมีต้องบอกว่าสถานพยาบาลสัตว์อะค่ะจะมีหลายประเภท ทีเนี้ย
อืม
ประมาณที่ลงทะเบียนไว้ประมาณ3,500สถานพยาบาลสัตว์ใช่ไหมคะแต่ว่าจะแบ่งเป็นส่วนที่เป็นประเภท01
ค่ะ
02 03ก็คือขึ้นอยู่กับว่าความใหญ่แต่ทีเนี้ยคือประเภท01เนี่ยเป็นประเภทที่มีจริงๆมีเกินครึ่งนะคะ ประเภท01คือประเภทที่ไม่มีการ ให้สัตว์ป่วยค้างคืน ก็จะเป็น
อืม ไม่สามารถจะ
ในลักษณะ
admit ได้เป็นเหมือนคลินิกกลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะก็จะเป็นสถานพยาบาลขนาดเล็กเป็นพวกคลินิกทำการตรวจรักษาหรือว่า ฉีดวัคซีนอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่เหลือก็จะเป็น ในส่วนของสถานพยาบาลที่ใหญ่ขึ้นแต่ทั้งนี้
อืม
ที่บอกว่าประมาณศูนย์ประเภท01เนาะที่มีเกินครึ่งเนี่ยน่าจะเป็นสถานพยาบาลที่เปิดมานานละแต่ว่าช่วงหลังๆอะค่ะเริ่มเปิดเป็นในลักษณะของประเภท02 03ที่สามารถให้มีสัตว์ป่วยค้างคืนได้มากขึ้นมากกว่า
อืมอืม อืม
นะคะ
อืม ค่ะแล้วที่โรงพยาบาลของคุณหมอที่ชื่อว่า พอบัดดี้เป็นประเภทไหนคะ
เป็นประเภท03ค่ะก็คือมีรับแอดมิดเกิน10ที่ ใช่
อืมก็รับ admit ด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะก็คืออันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะแตกต่างจากที่มีอยู่เยอะๆเนาะ อ่าใช่ไหมคะมีอะไรที่แตกต่างบ้างเพราะว่าเราเปิดใหม่ต้องมีอะไรใหม่ๆใช่ไหมคะ
อืม ก็จริงๆถามว่าโรงพยาบาลสัตว์ทุกที่แนวคิดเหมือนกันเนาะคือการรักษาสัตว์เลี้ยงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะการ รักษาสัตว์ของโรงพยาบาลเนี่ยเริ่มเปลี่ยนละเมื่อก่อนเขาจะเน้นที่การรักษาสัตว์แต่เดี๋ยวนี้เขาจะเริ่มมองเรื่องของการดูแลสุขภาพตั้งแต่น้องยังไม่ป่วยอะค่ะไปจนถึงน้องป่วยก็คือไปดูแลตั้งแต่ต้น
อืม อืม ดูแลตั้งแต่เรื่องแบบป้องกันไว้ก่อนเลย
ใช่ค่ะเป็นการตรวจสุขภาพเหมือนคุณ
ป้องกันก่อนรักษา อ้าว
ใช่ค่ะแต่ว่าของ paw's buddy เนี่ยที่เราเปิดจริงๆเรา จะเน้นไปในส่วนของศูนย์อุบัติเหตุแล้วก็ฉุกเฉินเป็นหลักอะค่ะแล้วก็ในเรื่องของการดูแลสัตว์ป่วยวิกฤตที่เราอยากเน้นอยากทำตรงนี้ ที่เราคิดว่ามันจะเป็นความต่างที่ถ้าเทียบกับโรงพยาบาลสัตว์อื่นๆนะคะ
อืม อืมค่ะเป็นศูนย์ฉุกเฉินว่าป่วยยามค่ำคืนอะไรต่างๆเนี่ยก็
ใช่
สามารถไปกดกริ่งเรียก
โทรตามได้เลยค่ะโทรบอกล่วงหน้าหรือมาได้เลยค่ะ
โอ้โหอย่างนี้หมอเนี่ยก็อาจจะ นอนหลับไม่เต็มตื่นนะเนี่ยต้องคอย ดูว่าเอ๊ะจะมีน้องหมาน้องแมว ม
อันี
ใครจะมาพบหมอบ้าง <laughs> ยามค่ำคืน
ก็อันนี้คือเรายินดีอยู่แล้วเพราะเรามองว่าจริงๆ จุดที่เราเริ่มมาทำตรงเนี้ยค่ะเพราะว่าเราเองอยู่ใน เมื่อก่อนทำงานในโรงพยาบาลที่เราทำในส่วนของ
อืม
ฉุกเฉินมาแต่แรกแล้วค่ะแล้วเรารู้ว่า
อ่ะ
สัตว์ป่วยฉุกเฉินนะคะถ้าสมมติว่าได้รับการดูแลรักษาที่เหมาะสมและเร็วบางทีมันจะเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตให้เขาเราก็เลยรู้สึกว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่เราอยากทำให้ได้อย่างน้อยเราอยากขอเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับเจ้าของสัตว์ป่วยถ้าสมมุติว่าวันที่เขาไม่มีที่พึ่งในขณะที่
อืม อืม
ลูกๆของเขาป่วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาไม่สามารถหาที่ไหนที่ไปได้หรือว่าในตอนกลางคืนที่โรงพยาบาลหลายๆที่ปิด
อืม
มีที่เปิดอยู่ไม่เยอะแล้วเขาไม่รู้ว่าจะไปไหนเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องมาหาเราก็ได้ค่ะเขาโทรมาถามเราก็ได้ว่าเขาแก้ไขภาวะเบื้องต้นยังไงได้บ้างหรือถ้าสมมติว่าเขาพอที่จะเดินทางมาหาเราได้เราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเขาได้
อืม อ๋อเอาโทรไปหาได้ด้วยเหรอคะ
ยินดีค่ะเพราะว่าเราไม่ได้อยาก แค่ว่าเขาต้องมาคือเราทำธุรกิจจริงอยู่เราอยากได้ในเรื่องของผลประกอบการที่ดีแต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะเราเองก็ มีจิตใจที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะช่วยสัตว์ด้วยเราอาจจะไม่ได้ช่วยได้ทั้งหมดแต่ก็อยากอย่างน้อยถ้าสมมุติว่า
อืม
เราสิ่งที่เราพูดหรือว่าสิ่งที่เราแนะนำไปมันสามารถทำให้สัตว์ตัวนึงมีโอกาสที่มากขึ้นในการรอดชีวิตหรือว่ามีโอกาสที่จะได้รับการรักษาที่ดีได้เราก็ยินดีอยู่
อ๋อนี่ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าป่วยฉุกเฉินมีอะไรที่น้องแบบปวดท้องปวดไส้อะไรในยามค่ำคืนหรือว่ามีอุบิเหตุอุบัติเหตุอะไรนี่ก็เรียกว่าที่นี่ก็คือเรียกว่าแบบมีความเชี่ยวชาญนะคะในเรื่องของการดูแลสัตว์ที่เขาอาจจะอยู่ใน
ค่ะ
ภาวะที่เจ็บป่วยหรือว่าภาวะวิกฤตนะก็เรียกว่าเป็นเหมือนห้องฉุกเฉิน ห้องหนึ่งนะของสมาชิกในครอบครัวนะเพราะเดี๋ยวนี้ ก็เรียกกันเป็นลูกไปแล้วนะ เรียกลูกเรียกน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออไม่มีใครเขาคือถ้าเป็นคนเมืองเนี่ยคือส่วนใหญ่ที่เห็นนะโอ้โหแบบเขาเลี้ยงกันแบบ ดูแลดีมากเลยนะบางศูนย์การค้าเนี่ยคุณหมอ เออเขาอนุญาตให้พา ลูกๆไปได้เนี่ยก็เราจะเห็นโอ้ยเขาแบบอย่างวัน ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห น้องๆแต่ละ บ้านเนี่ยว่าแต่งตัวกันสวยมากเลยนะคะดูแลอย่างดีอันนั้นก็คือเรื่องกายภาพแต่ว่าเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนี่ก็คือเรื่องความแตกต่างจากโรงพยาบาลสัตว์อื่นๆก็คือดูแลนะเวลาน้องเขาป่วยฉุกเฉินอะไรประมาณนี้ก็รับแอดมิดแล้วก็สามารถที่จะ โทรให้คำปรึกษาได้ก็ดูเหมือนว่าถ้าฟังแล้วเนี่ย ทางคุณหมอแนทเนี่ยก็คือทำจากใจเนาะเพราะว่าเป็นคนที่เรียกว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วนะคะแล้วก็เรียนทางด้านนี้ด้วยนะก็เรียกว่ามีจุดที่มีความเป็นผู้ที่มีเมตตาต่อสัตว์อยู่แล้วนะนี่ก็แตกต่างจากที่มีอยู่เดิมนะเพราะว่าบางที่อาจจะเป็นแบบเขาทำเป็น business only คือว่ามันเห็นเขาเห็นโอกาสแล้วก็เขาก็อาจจะมาทำตรงนี้แต่ที่นี้คือเจ้าของ โรงพยาบาลก็เป็นสัตวแพทย์ที่มีจิตเมตตาตรงนี้ยังมีจุดเด่นอะไรอีกไหมคะหมอนัทคะ ที่เรียกว่าแตกต่างจากที่อื่นค่ะ
อ่าจริงๆในเรื่องของตัวโรงพยาบาลที่เราสร้างอะค่ะเราพยายามทำให้มี อุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการตรวจวินิจฉัยแล้วก็สำหรับช่วยสัตว์ป่วยที่มันพร้อมมากที่สุดและอีกอย่างก็คือเรายังมีส่วนที่เป็นการ รับเลี้ยงนะคะรับฝากเลี้ยงพวกโรงแรมแมวอะไรเงี้ย
รับเลี้ยงด้วยเหรอคะหมายถึงว่าเป็นโรงแรมด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นการสนองความต้องการของตัวเองเหมือนกันเพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่เราเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราจะไปต่างประเทศหรือเราไม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะเราไม่อยากทิ้งเขาไว้เราก็รู้สึกว่าเราอยากไปฝากที่ที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจ ที่ที่
อืม
อย่างน้อยถ้าเป็นอย่างน้องแมวอย่างเงี้ยค่ะเราไม่อยากให้เขาถูกขังตลอดเวลาหรือไม่อยากให้อยู่ในกรงที่มีขนาดเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลย มีในส่วนของโรงแรมแมวขึ้นมาที่ ถึงแม้เขาจะถูกขังแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่ที่เรา เชื่อว่าเขาจะอยู่ได้อย่างสบายโดยที่ไม่ได้รู้สึกอึดอัดแล้วก็ในระหว่างวันอย่างเงี้ยค่ะเราจะปล่อยให้น้องออกมาเล่นมันจะมีโซนที่เป็นโซนของเล่น เพื่อที่ให้เขาได้แสดงพฤติกรรมที่เขา ตามสัญชาตญาณของเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในส่วนของสุนัขอาจจะยังยากหน่อยแต่ว่าเราก็พยายามทำให้ตัว
อ๋อ
ที่ที่เขาต้องอยู่อะค่ะมีขนาดใหญ่แล้วก็จะมีการ ถ้าในกรณีที่ เขาต้องขับถ่ายอย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่ให้เขาขับถ่ายในกรงเราจะพาเขาเดินเราจะมีช่วงเวลาที่แบบพาเขาเดินอยู่ด้วย
อืม ค่ะก็เรียกว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้ใครจะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะก็สามารถนำลูกๆเนี่ยไปฝากไว้ ที่หมอนัดได้นะคะที่พอร์ตี้ได้นะคะเป็นโรงแรมด้วยนะรับฝากเลี้ยงด้วยนะคะแน่นอนก็รับเรียกว่าฝากไว้กับหมอ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ดีแน่นอนนะเพราะว่าเกิดเป็นอะไรเนี่ยก็ดูแลสุขภาพให้ด้วยอีกนะคะนี่ก็อาจจะเป็นจุดแตกต่างอีกจุดหนึ่งนะว่าเพราะบางที่เนี่ยคือที่พี่เห็นนะคะก็คือว่าเป็นโรงแรมสัตว์เลี้ยงแต่ว่าก็คือเขาไม่ได้เป็นหมอ ก็คือเขาไม่ได้เป็นโรงพยาบาลนะคะก็เป็นแบบว่าเปิดมาเป็นโรงแรมเลยอันนั้นก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ในส่วนที่เป็น
ค่ะ
expert ทางด้าน สุขภาพของสัตว์นะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นแบบ two in one เลยก็คือได้ อาจจะดูแลสุขภาพให้ด้วยนะคะสำหรับน้องๆที่ต้องไปค้างแรม <laughs> ที่โรงพยาบาลนะแล้วก็มีที่เล่นด้วยมีที่นอนอะไรด้วยนะคะเครื่องมือแพทย์สมัยใหม่สำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะคืออันนี้ก็คือเหมือนจะต้อง เขาเรียกว่าจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ให้กับเจ้าของสัตว์เลี้ยงด้วยใช่ไหมคะเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างเครื่องมืออย่างเมื่อก่อนเนาะอย่างที่แจ้งไปอะค่ะคลินิกเล็กๆบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีเครื่องมืออุปกรณ์อะไรที่เยอะมากแต่ว่าจริงๆถามว่าณปัจจุบันนะคะโรงพยาบาลหลายๆที่ก็เริ่มมีเครื่องมือเครื่องใช้ที่เขาใช้ในการตรวจวินิจฉัยที่มากขึ้นนะคะเขาเริ่มลงทุนในส่วนนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเพื่อการตอบสนองความต้องการของเจ้าของที่เขาอยากไปที่ที่หนึ่งที่
คะ เออ
ไปแล้วสามารถจบในเรื่องของการตรวจวินิจฉัยรักษาโดยที่ไม่ต้องส่งต่อ ซึ่งทางของ pawbuddy เองเราก็ต้องการที่เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือที่เรามีคือเราต้องมั่นใจว่ามันใช้ในการตรวจวินิจฉัยได้นะคะแล้วก็ สร้างความปลอดภัยให้เขาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเอ็กซเรย์เองนะคะ เครื่องผลิตออกซิเจนสำหรับสัตว์ป่วยที่เป็นสัตว์ป่วยวิกฤตบางตัวเขาจะไม่สามารถที่จะหายใจได้หรืออะไรเงี้ยค่ะหรือว่าการวางยาเราก็จะใช้เป็นเครื่องดมยาและมีเครื่องช่วยหายใจด้วยเพราะว่าในขณะที่ดมยาบางทีก็มีความเสี่ยงที่เขาจะเสียชีวิตระหว่างดมยาเหมือนกันที่หลายๆคนจะเคยเห็นข่าวว่า ไม่ว่าจะเป็นแม้แต่ในคนเองหรือว่าในสัตว์เนี้ยค่ะที่แบบไปวางยาเพื่อจะผ่าตัดอะไรสักอย่างหนึ่งเล็กๆน้อยๆเองเราก็เสียชีวิตระหว่างวางยาซึ่งเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ตรงนั้นเราก็เลย ซื้อเครื่องมือนะคะมีให้พร้อมดีกว่านะคะเราก็จะมีเครื่องที่ใช้ในการมอนิเตอร์เครื่องตรวจสัญญาณชีพต่างๆคืออุปกรณ์เอาเป็นว่าเราพยายามเตรียมให้พร้อมสำหรับการตรวจวินิจฉัยและรักษาในเคสที่ อยู่ในภาวะวิกฤต ไม่ว่าจะด้วยภาวะโรคใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างน้อยคือเรามีอุปกรณ์เพื่อช่วยเขาแน่ๆอย่างนี้
อืม ค่ะ อืมนะคะก็บอกว่า ถ้าใครพาสัตว์เลี้ยงนะที่เป็นว่าที่รักของเราไปเนี่ยก็คืออยากที่จะให้เขาหายกลับบ้านเนาะ นะ
ใช่
ก็คือต้องดูแลให้เขาหายกลับบ้านอยากให้แบบมีชีวิตกลับมาอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าหลายคนนะก็คือ
ใช่
เวลาลูกๆเป็นอะไรเนี่ยบางคนก็โหถึงขั้นร้องห่มร้องไห้นะคะคุณหมอเคยเห็นใช่ไหมคะ
เยอะมากๆค่ะเพราะว่าทุกคนเดี๋ยวนี้เขาเริ่มเลี้ยงแบบเป็นลูกเพราะฉะนั้นความเสียใจเป็นเรื่องธรรมดามาก
ใช่ใช่ก็แบบร้องห่มร้องไห้น้ำตาท่วมเลยนะคะอ่ะทีนี้ มาถึง ตรงที่ตั้งของโรงพยาบาลนี้หลายคนก็คงฟังแล้วนะเอ้ยอยากไปอยากพาน้องๆลูกไปดูซิเป็นยังไงถ้าเกิดว่าป่วยนะถ้าไม่ป่วยไม่ต้องไป <laughs> แล้วอาจจะไปได้ไป
ไม่ป่วยก็มาได้ค่ะจริงๆแล้วมาตรวจสุขภาพมา
ถึงได้ อ๋อตรวจสุขภาพได้ด้วย
คุยแลกเปลี่ยนความรู้ก็ได้ค่ะเพราะจริงๆอย่างหมอก็รู้ในเรื่องการรักษาอาจจะไม่ได้รู้ในเรื่องของวิธีการเลี้ยงอื่นๆซึ่งสมัยเนี้ยคือบางทีคนที่เขาศึกษาในเรื่องการเลี้ยงเขาอาจจะรู้เยอะกว่าหมอก็ได้มาแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ
เออค่ะค่ะนะพาน้องไป check up ร่างกายได้อยู่ที่ไหนคะโรงพยาบาลหมออยู่ที่ไหนนะคะ
ใช่ ตรวจ อ่า อยู่ที่ถนนเลียบคลองสองค่ะ ถ้าใครเคยมาซาฟารีเวิลด์จะอยู่แถวแถวแยกซาฟารีเวิลด์เลยค่ะ
อืม
ก็ อยู่ตรงเขตคลองสามวานะคะ ถ้ามาจากทางรามอินทราก็คือเลี้ยวเข้าตรงด้านหลังแฟชั่นไอแลนด์ นะคะ
อืมใกล้ๆกับ Safari World ใครๆก็รู้จัก Safari World นะอยู่แถวนั้นก็เรียกว่าเป็นอะไรนะเลียบคลองสองนะใช่ไหม
ใช่ค่ะถนนเลียบคลองสอง
คลองสองแถวนั้นก็ลองดูนะคะแต่ว่าก็สามารถเข้าไปดูใน Facebook หรือในช่องทางโซเชียลมีเดียได้ใช่ไหมคะมีช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้ที่เปิดไว้จะมี Facebook ค่ะที่จะเป็นในเรื่องในลักษณะของการอัปเดตเคสต่างๆที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
เป็นการให้ความรู้บางอย่างที่เรารู้สึกว่า ให้ความรู้กับเจ้าของไว้เขาจะได้ ดูแลป้องกันลูกๆเขาได้แต่อาจจะไม่ใช่เป็นในเรื่องการรักษานะคะจะเป็นการให้ความรู้ในเรื่องของ
อืม ค่ะ ให้ความรู้ต่างๆก็เข้าไปดูที่
มากกว่า
Facebook พอบัดดี้
เรื่องมาค่ะพอบัดดี้กัน
นะคะได้เลยเพื่อนรักเจ้าเท้าปุยนะคะสุดท้าย สักครึ่งนาทีค่ะคุณหมอมีข้อคิดอะไรบ้างนะที่อยากจะฝากถึง คนที่เขาเรียกว่ารักสัตว์เลี้ยงเป็นจิตชีวิตจิตใจ
อยากฝากในเรื่องของมุมมองมากกว่าเพราะว่า คนชอบบอกว่าการรักษาสัตว์อะค่ะค่าใช้จ่ายมันสูงกว่าค่ารักษาคนแต่หมออยากบอกว่าจริงๆอะค่ะถ้าเทียบกับการรักษาคนน่ะ ไม่ต่างกันคือในคนน่ะค่ารักษาแพงกว่าแต่ว่าอุปกรณ์การแพทย์อะค่ะเราใช้เหมือนเหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะ มันอยู่ที่การให้คุณค่ามากกว่าเพียงเพราะว่าเรามองเขาว่าเขาเป็นสัตว์เลี้ยงเขาเป็นสุนัขเป็นแมวเราเลยมองว่าค่ารักษามันไม่ควรแพงแต่จริงๆ อยากให้มองว่า เขาเป็นชีวิตเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ารักษา ทุกที่เขามีต้นทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเลือกที่ที่เรารู้สึกพอใจเพราะตอนนี้ทางเลือกมีเยอะมากๆนะคะสำหรับโรงพยาบาลสัตว์ paw's buddy เองของเราเองเนี่ย เรา อาจจะไม่ถูกใจใครก็ได้ในเรื่องราคาแต่เราบอกว่าเรารักษาในราคาที่เหมาะสมแล้วกันเราไม่ได้บอกว่าเราแพง
อืม
ถูกอยู่ที่เจ้าของเป็นคนตัดสินใจ
อืม โอเค
ต้องค่ะ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวไว้มีโอกาสมาพูดคุยกันใหม่วันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ได้
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดี